จังหวะยิงเรามี5ครั้งนะครับแต่ยังไม่ได้ประตูโอ้ลักไทยเรายิงมาเรียบร้อยครับมานะ ลูกนี้ครับ เจด face off ลูกมาทางซ้ายครับนะลากเข้าไปแล้วยิงลอดผู้รักษาประตูเข้าไปตีเสมอให้ไทยเป็น1-1ครับมาใช้จังหวะ power play ได้เหมือนกันครับ เกมนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ ผ่านมา6นาทีเศษได้ไปทีมละ1ประตู face off ครับนะ ใน D zone ของ ลักเซมเบิร์กเอาครับลูกนี้พิมพ์ไหลมาให้นะแล้วมีจังหวะยิงโอ้โห มุมเดิมคนเดิมครับโอ้โหนะพาไทยขึ้นนำ2-1ครับ ว่ามุมซ้ายนี่ ต้องเรียกว่ามุมอร่อยเลยครับ นะเป็นคน face off มาให้ทีมกลับมาให้นะมุมเดียวกันยิงแล้วโอ้โหลอดผู้รักษาประตูเข้าไป มาแทบจะก๊อปปี้ประตูที่1เลยครับ ไทยพลิกขึ้นนำ2-1แล้วครับ มานะหาพื้นที่ว่างครับแล้วเป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูเนี่ย set up แต่ว่ามีช่องครับ ตรงหวังได้ลูกโตกลับเร็วโตกลับเร็วขึ้นเองทางขวาหักเข้ากลางมีมุมยิงมาโอ้โหเข้าไปแล้วครับโอ้โห ลูกนี้ หักมาตรงกลางแล้วยิงไปทางซ้ายของผู้รักษาประตูครับปัดไม่พ้นเข้าประตูไปไทยเราได้ลูกขึ้นนำ3-1ครับได้หายใจหายคอทันทีครับโอ้โห หลังจากถูกกดดันมากดดันกันไปกดดันกันมาตรงหวังครับ ประตูนี้เป็นประตูที่สำคัญนะครับเพราะว่าการนำ3-1เนี่ยช่องว่างลักเซมเบิร์กนี่ ถอยไม่ได้แล้วครับต้องบุกอย่างเดียว พอบุกปุ๊บหลังบ้านจะเปิดครับเหลืออีกไม่ถึง5นาทีสำหรับ period ที่2โอ้โหเสียงแฟนคลับนี่ก็หึมครับ ลักเซมเบิร์กเลือกบุกทางปีกซ้ายครับ ดึงกลับมามีจังหวะจะยิงไม่ได้เอาเจดตัดได้ไปแล้วครับเจดลูกนี้พีมมาให้เจดทะลุช่องมาแล้ว ไล่นาดครับ กลับมาตัดไว้ได้ จ่ายขึ้นมาไทยเราก็ตัดไว้ได้ครับตรงหวังเบิ้ลมาให้พิมพ์จับไปไม่ได้ครับลักเซมเบิร์กเลือกบุกทางซ้าย สปริงเกอร์เข้ามาทางซ้ายติดกับฟิล ตรงหวังกระชากขึ้นมาเอามีเลนครับโอ้โหเข้ามา 2-1 ตรงหวังเข้ามา backhand forehand เรียบร้อยครับโอ้โห มา ช่องมีเท่าลูกพับนั่นแหละครับ ดึงออกไปฝั่งแบ็คแฮนด์นี่ กองหลังกะว่าจะต้องจ่ายครับแล้วเลี้ยวตัดเข้ามาแต่อ้อมผู้รักษาประตูเข้าไปประตูที่4ครับ ไทยเรานำห่างไป4-1เหลือเวลา8นาที10วินาทีตอนนี้ลักเซมเบิร์กนี่ โอ้โหผู้รักษาประตูตั้งสมาธิไม่ได้แล้วครับตอนนี้นี่ เกมนี้นี่อยู่ในมือของไทยเรา ลักเซมเบิร์กมีหน้าที่ที่จะต้องแย่งแล้วครับ ตอนนี้เกมอยู่ในมือของไทยเรา3ลูกกับ8นาทีนี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันยากครับยากจริงๆ ลูกนี้อีคิวลองยิงติดบล็อก จีโอเอาเข้ามา อันวนครับ หาช่องไม่รีบนะครับอันลูกนี้ยิงโอ้โหยิงเล่นทางแล้วเซฟโอ้โหจนได้ครับ อันครับ เนี่ยครับมาทีมเวิร์ก อันเนี่ยหาช่องจีโอไปเข้าตำแหน่งหน้าประตูครับอันยิงมาแบบเล่นทางผู้รักษาประตูเซฟออกมาจีโอ tap in ซ้ำเข้าไปครับลูกที่5ของไทยครับ5-1กับตันอันนะครับแล้วก็แอสซิสจีโอครับ ลูกนี้ทีมเวิร์กทำให้ไทยได้ลูกที่5ครับ ลักเซมเบิร์กตอนนี้ต้องเรียกว่า ต้องทำสกอร์ให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละครับเรื่อง3แต้มนี้จบไปแล้วไทยเราน่าจะชนะแน่นอนแล้วครับสำหรับเกมนี้ ลูกนี้จะออกมาไม่พ้น กากาขวางไว้แล้วเกลิชิมเข้าเองทางซ้ายเข้ามาคืนมาที่แม็กกี้ยิงไปไม่ตรงกรอบ กากาอยู่ทางขวา เกลลี่ พาลูกหนีมาหาที่ว่างครับคืนมาให้ตรงหวัง เด้งเข้าไปโอ้โหเกือบไปครับ เอา โอ้โหลูกนี้กลายเป็นเข้าไปครับโอ้โห6-1ครับเป็นจังหวะที่ เกมรับของทาง ลักเซมเบิร์กครับไปขวางทางบังผู้รักษาประตูแล้วมองไม่เห็นครับตรงหวังยิงไกลลูกนี้เข้าไปเป็นลูกที่3ของตัวเองครับแฮตทริกครับตรงหวัง6-1ครับโอ้โห ถ้าสกอร์อย่างนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยเราชนะ 6-1 หรือมากกว่า 6-1 เนี่ยเราจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแทนคีร์กิสถานนะครับเพราะคีร์กิสถานเนี่ยชนะ 7-2 ได้บวก 5 แต่ว่าเสีย 2 ประตูของเราเนี่ยบวก 5 แต่เสียแค่ประตูเดียวเนี่ยเราจะถือว่าอันดับดีกว่านะครับ